ช้าๆค่ะช้าๆค่ะลูก อย่าเพิ่งแป๊บนึงนะปิดประตูก่อน ยัง ไปเลยไหม
แม่ยังจำได้เปล่า ที่มินเคยบอกว่าอยากไปอยู่ระยองกับแม่
แม่คะหนูอยากเล่นน้ำแล้ว
ค่ะค่ะค่ะไปอ่ะไปก่อนเลยไป
แต่มินคงไปอยู่กับแม่ไม่ได้แล้ว มินอยากจะบอกแม่นะว่า มินรักแม่ที่สุดเลย
3 ชั่วโมงไหวเหรอลูก
มินไว้ใจแม่คนเดียว หลังจากที่แม่ได้อ่านจดหมายนี้ แม่ก็คงเข้าใจ ว่าทำไมมินต้องทำ
เร็วเร็วเร็วอยู่ตรงโน้นตรงโน้นเร็ว เป็นยังไงบ้างลูก เป็นยังไงบ้างลูก
เกลเกล